สวัสดีครับหมูเฮา สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปครับ
อะไรไม Minecraft ชื่อเฮียนะ
เนี่ย
Minecraft ชื่ออะไรนะ
เฮ้ย SCP Survival Hero by Oh my god
ฮะ เฮ้ยเหนือ
ฮะ
เห็นได้ไหมน่ะลายืนสองขา
ให้ขาเดียวพอ
<laughs> ยืนอีกขาเดียว
เฮ้ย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 อย่าผลักกูดิ
ดูดูดู
อ้าว
ดูแกงหวานซิ่ง
อีคิวหายไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยหิวน้ำออกไปก่อนหลบไป
อีคิวหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะ
ดูเดี๋ยวไว
ไปด้วย
เฮ้ย
คิดว่ามันเข้าบ้านได้ไหม
โอ้ยอีคิวอีคิวอีคิว
ตายไงเกิดใหม่
อะไรวะ อุ้ย โอ้
เอากูเตะ
ยโอ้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 ย
ไอ้เหี้ยอยู่ที่ไหน
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เฮียแก๊งขวานซิ่งไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาโล่เลย
ยังไงบ้านด้านซ้ายอะพี่
มีเผลอกูไม่กลัวแล้วอ่ะมาเถอะ
ขอโล่สักอันได้ไหมโอ้อยากได้ว่ะ
นี่กัปตันอเมริกา
ไม่ให้
อเมริกา
เอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โดดโดดโดด เอาไงไปไหนไปไหนต่อ แล้วจะมีเป็น quest ด้วยเนี่ย
ในใจ
เป็นบ้านเป็นอะไรแล้วของแม่งหายหมดเลยไอ้เหี้ย
หายเพราะใคร
เหี้ยของไม่มีจำกัดได้นะไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เฮียเจอเพชรลุงพีเจอเพชร
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงเหนืออายุเท่าไหร่อะ
เนี่ย
กูสี่สิบ
อ่า อายุห้าขวบหำห้าหก
เอ๊ะ
ไอโอหายไปนะ นี่อะไรโอ
ก่อนเหี้ยทุกอย่างไง
โอ้ยนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวที่บ้านแอดมินอ่ะที่มันอยู่ในคลิปอ่ะใช่ป่าวะ
เดินตามหลังอยู่
ได้ยางมาด้วยได้เรซินมา
ไหนบ้านอันนี้เป็นแคมป์ไม่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวมาอยู่ทำไม ไม่แดกได้เลย
เอามาแม่งเลย
ที่ขวาเนี่ย
กดกดชิปแล้วคลิกขวาพี่
เหี้ยเราเลยอยู่ริมทะเลด้วยวะ
นาฬิกาเปล่า
เฮ้ยหมูหมู
วิ่งไม่ได้
เฮ้ย ตีอย่างแรงเลย
ตายตาย
ไป ออกเดินทางตามหาเพชร
อ๋อแคมป์มันไม่เหลือเหี้ยให้รู้แล้ว
ในบ้านแอดมินเนี่ยไม่มีอะ
อี คิวผีขี่คอ
ได้ได้ได้ เฮียแล้วผีแม่งวิ่งนู่นนะตอนคืน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดิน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 เจอเจอหอคอยหอคอยหอคอย เห็นโอบโอบโอบเห็นตรงนั้นไหม
ไหนไอ้เหี้ยดำๆนั่นมานะ
หอคอยตรงนั้นอ่ะ เออตรงนั้นอ่ะฝั่งนั้นอ่ะฝั่งนั้นอ่ะ
ดำดำหน้านะข้างหน้าพี่เหนือนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยขี่ได้ไหมขี่ได้ไอ้ขี่ว่ะ
เฮ้ยโอบอย่าไปใกล้มันมันตีแรงนะ
ขี่ม้ายืนได้เหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วเด้อลงน้ำ
เฮ้ยตรงนั้นมีเต็นท์ด้วยเหนือมันมีถ้ำด้วย
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเก่งตายโง่ รู้ว่ากูใครตัวแสบอีสาน
โหด มันโหดยังวะ
อีคิวหายไปไหนวะ เฮ้ยเหลือของไว้บางทีเอ้ย
อยู่
อย่าทุบนะอย่าตีกูนะอย่าตีกูนะ
ว่าอยู่ เฮ้ยซอมบี้ข้างบนอ่ะ
ไม่หายเลย โอ้ยไม่รอกูเลยเนาะ
ไอ้เหี้ยผมได้หิวของที่หมายเลย เฮ้ยทิเบอร์เอโร่แพนชิป
นี่อะไร
โอ้ยเฮียแต่ละคนแม่งโอ้หลุดเกม
แบนเดด
เอาเอา
แม่งเผลอไปกด กดจอคอมเลยแม่งหลุดเกมไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยเราหลุดแล้ว
อ่ะเราปักหลักอยู่ตรงนี้ก่อนไหม
ได้ปักหลักตรงนี้ก่อนก็ได้
มีเตียงเท่าไหร่อ่ะ มีเตียงคนละเท่าไหร่
อันหนึ่ง
โอ้
มีเตียงคนละห้าบาท
โอ้
ทำไมไปนอนบน
มี
ตีหนึ่ง
โต๊ะวะทำไมไปนอนบนโต๊ะวะ
<laughs>
มันตีหนึ่งแล้วอ่ะ
สาม เอาอะไร
อุ้ย
เอาอยู่คืนมา
เฮ้ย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 ดีแล้วดีแล้วเหนือเหนือ
ไม่ได้เอาไป
เหนือเหนือเตียงเตียงมีเสียแล้วเตียงมีเสียแล้ว
อ่า
นี่กูมีนี่มันสามารถนอนได้เลย เอ้ยเย้แค่
อีคิวมีเตียงไหม
ขอขออีวิวขออีวิว ไอ้ยูจะฟาด
มานอน
เฮ้ยกูมีเตียงนอนแล้ว ขาดอีกอันนึงอ่ะ
เฮ้ยมันนอนซ้อนกันได้ ลองลองกดลองกดนอนดูไม่นอนอ่ะ
อ้าว
มานอนมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตก
เช้าเหรอ
ทุบทุบดีครับรอเลย ทำลาย
เฮ้ย
พี่เหนือ
หลักฐาน
บรรยากาศเนี่ยเราไปทำบรรยากาศ
พี่เหนือ
เหนือกูเจอหมายืนขาเดียว
ยังกูไม่มี
เฮ้ย มันขโมยของไปแล้วเหนือไอโอ๊บ
เฮ้ย
หมาขโมยของมึงอ่ะหมามึงอ่ะ
ไก่ขโมย หมาขโมย
หมาตายแล้วหมาตายแล้ว
มาโอ้
โอ้โหมันมันมันดีที่มันเก็บของไว้ขอเบ็ดสักอันได้ไหมโอ้เสร็จกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรเอาทำอะไรได้
เฮ้ยขวานซิ่งหายขวานซิ่งหาย ขวานซิ่งหายเหี้ยใครขวานซิ่งขวานซิ่งหาย
เหนือมันตาขาวอ่ะ
อ่ะ ไหน ไอ้เหี้ยลูกบาล โอ้
เฮ้ยขวานซิ่งขวานซิ่งมาขวานซิ่งมา
ไหนขวานซี่
เฮ้ยยี่นี่เหนือ
ขวานซิ่งก็หาย ว่าอันใหญ่อ่ะ
มามาเอามาเอา
ตายแล้ว
แต่ว่าเออ
เฮ้ยตรงนั้นมีถ้ำเหนือนี่ไงถ้ำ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 
เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะเงียบดิ
นี่ไงถ้ำ ถ้ำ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 
แรง
ทำนี่
พี่เหนือครับก่อนนะ
มาเมาช็อต
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีเหล็กอ่ะ
คิดมั้งเหรอ
เหล็กหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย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 
แดกได้ปะ โอ้ยไอ้เหี้ยมันพ่นไอ้พวกน้ำค่ำใส่ไอ้เหี้ย
อ่ะ เอ้า
น้ำ
ทับขวานไม้ไม่ได้อ่ะ
ตายแล้วออกตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอีกอ่ะ
มันคาบขวานไม้ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยโอบมันเป็นเสาไฟว่ะตรงนั้นอ่ะ
ไปเฟดหัวลำโพง
ทำไมมันคาบขวานไม้ไม่ได้อ่ะทอนไงอ่ะจุดทอนไงอ่ะ
เฮ้ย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 
มันใช้ต้องใช้ไฟแช็กปะ เฮ้ยอะไรเฮ้ยมี
มี
spawner
บ่าวบูมมีฟินไหมอ่ะฟินเม็ดใหญ่นะ
spawner spawner เฮ้ยบอยเหี้ย
เออ
เกมดี
ไม่มีไม่น่ามีนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันขี่ไกล
หาเดินหาก่อน
กูวันซันเบิร์ด
เซนเบิร์ก มีอะไรบ้างอบนั่นน่ะ
spawner อยู่อะ
ไม่เหนือครับขวานแน่น
ทุบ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 
ไม่มี
เออ
ขวานไม้มันค้าไม่ได้อ่ะลองแล้ว
นี่คืออะไร
มีฟินไหมอ่ะสักคน อี คิว มีไหม
นี่แต่ของกระจอกอ่ะ
อยากได้ฟินอ่ะฟินเม็ดโต
ฟินไม่โตคืออะไร
ไอ้ตัวนี้ก็โต
เฮ้ยเฮียไคโดแลมไป
เฮ้ย
เอาแลมมา เอาแลมมา อ่ะด้านล่างอ่ะ
เออไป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  ไอ้เหี้ยมันยังชอบหลอนอ่ะ
หายแล้ว
ไม่ใช่ว่ามัน
มันมันขึ้นมาได้ไหม
โอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
อุ้ยยี่คนหลอนเลย
มันสุด
ยี่คนหลอนเลย
ตักน้ำขึ้นมาแล้วทีพีมาตักน้ำขึ้นมาแล้วทีพีมา
มัน มันสุดแมปหรือเปล่า
สุดแมปสุดแมป
ไปเจอเหล็กด้วยอะ
เฮ้ยคนคนหลอนเลยอ่ะ โอ้ยอยากให้คนล่าง
ทีพีพาพี่เนี่ย
ตักเอาขอน้ำเอาน้ำมาเอาถังน้ำมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติ๊กน้ำก็หมดแล้วอ่ะยังไงอ่ะ
รอรอรอ นี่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 
รอนี่นะรอนี่นะ
ไม่หมดได้บอกมันคลิกขวาไม่ได้
กระติกน้ำพังมาแล้วอ่ะมันคือมันแตกไปเลยอ่ะ ติกแรกอยู่ปุ๊บแตกเลย
นี่นี่น้ำน้ำด้วยเขาเอวเป็นไงบ้าง
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อย
เจ้าบ้านเจ้าบ้านคน
หลับแล้วหลับ
ตีคนแรงเลยเฮียตัวเฮียอะไรเนี่ย บูมมีกระเป๋าไหมเอ๋ที่มันชื่อพอชอะ
กระเป๋ามีมี
เอามาหน่อย
ผมมีแต่คิดอะมีแต่คิดอะพี่กิมที่คิดอะ
มันน่าจะกินของอะ
<laughs> เจอได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยมันจากไหนอ่ะ
ขอขอของคืน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูเจอโอบวะ
ก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยจะสบายใหญ่
ของไม่เหนืออะ ไป
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่
เอาวะอยู่ดีก็เจอโอบเว้ย
ในนี้ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยกูว่าเอ๊ะบ้านบ้าน
นอนไป ไอ้เชี่ย
เจอโอบว่ะ
เนี่ยมีเตียงอยู่อีกเตียงหนึ่งเตียง
กูเจอโอบว่ะ
นอนนอนไหมนอน
นอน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 
นอนเลย
ใครกินอาหารข้าววะ นอนนอนยัง
นอนแล้วนอนแล้ว โอเคตื่นแล้ว
ไอ้เหี้ยเจอโอบเฉยเลยงง
เหี้ยซิทคอมจัด
เดินเดินไปอยู่เอ๊ะบ้านบ้านริมน้ำเหรอ
อุ้ยโดดโดดโดด
เฮ้ยแต่พี่มีของที่ดีกว่าว่ะโอบ
นี่แต่ผมมีนี่ดูดู
ไหนไหนไหน
ดู ดู
ไอ้เหี้ย
ดู
คืออะไรอ่ะ
มิโยเนียมิโยเนีย damage สิบหก
ไอ้สลามทำอะไรได้อ่ะ
เฮ้ย
ที่บอกว่าตรงนี้แม่งน่ากลัวมากเลยว่ะเฮ้ยมีกล้องมีกล้อง เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยพ่อพี่พ่อไปตกปลา
ฮะ ฮะ
lucky mending
เอ้า
ไหนไหนไหน
ดูแล้วหายเลย
เขาตกก่อน
สลามทำอะไรได้
เฮ้ยแป๊บเดียวปลาติดแป๊บเดียวปลาติด
ไปเช็คบ้านอื่น
อะไรอ่ะ ปลาหมึกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเช็คมึงเห็น
นี่โอบพี่มีที่ตักน้ำ infinity
ไหน เฮ้ย มึงเปล่า
นี่ infinity ไม่พังด้วย เฮ้ยอย่าทิ้งดิเฮ้ยมีความจำเป็นนะเว้ย
ไม่ใช่เรือเต็มเลยวะ อะไรวะ
มีมีน้ำกินละ
ได้พี่ต้องอ่าน
เรื่อง เฮ้ยเฮ้ยเจอรางรถไฟเหนือเหมือนในคลิปเลย
ทำไมกูเจอแต่แม่น้ำมาเนี่ย
เฮ้ยกูเจอรางรถไฟยาวขึ้นไปในบนป่าเลย
กลัวกลัวขาดน้ำไง
เฮ้ยเหนือเจอรางรถไฟว่ะเราสามารถไป
เจอเหมือนกัน เป็นร้อยอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเจอรางรถไฟโอบมานี่เร็ว
ได้ผมจะไปนิวโว
เจอรางรถไฟ เอาเรือแทนรางรถไฟ เหม็นมาทำได้เลย อุ้ยนี่ไงมีรถไฟด้วยแจ่มเลยเฮีย แจ่มเลย อะไร
เดี๋ยวออกนอกทะเลแล้ว
เฮ้ย
<laughs> มายืนซื้อของแบบแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันไม่มันให้สร้างรัฐสะพานต่อให้ว่ะ
เวสอุ้ยเจอกระเป๋า กระเป๋าแบบมินิสวัสดีครับ
เฮ้ยเจอบ้านคนโคตรมหาโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่
ใครอยู่กลางทะเลวะนะ
โอ้เป็นสิบหลังเลยโอ้ยแล้วกูเหี้ยพวกมึงแม่ง
ใหญ่แค่ไหน
เฮ้ยไม่ใช่
แล้วนี่
แต่ก็น้อยกว่า
เฮ้ย ใช่เปล่าเช็คดี
ออกหัว แต่ แต่นั่นต่อมดมาต่อร้อยตัวเลย
ๆ เออตัวพวก
โอ้เจอหมู่บ้านใหญ่เลยเหนือ
ใหญ่แค่ไหน
โอ้ มีประมาณมีประภาคารด้วย ไม่ใช่เป็น โอ้มีโบสถ์ด้วย
เหี้ย
บ้านในคลิปเลยอะเหนือ
เจะบ้าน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 
เจะบ้านแล้ว
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจอใครข้างหน้าวะน่ะ
ไปโอ้พอ <laughs> เจอมันอีกแล้ว
อีวิโนนาวา
ทีวีโดนแล้ววะ
เฮีย
อบไปเลยบ้านมีเป็นสิบหลังเลยอบตรงนั้นมีที่เอนชาร์จด้วย
เหี้ย ไก่ด้วยไหนไก่แจ้แจ้ตายเลย นี่แพ็คไอซ์เนี่ยเต็มเลยไหนเหี้ย
อบเครื่องซักผ้ามันนั่นนะซ่อมกล่องได้นะ ไอ้ซุปช่อมชุดเกาะได้นะ
ไหนไหนไหน
น่ะเครื่องซักผ้าน่ะต้องมีสบู่อ่ะ
ระบบฟิสิกส์เหี้ยอะไรกัน โอ้สบู่ทิ้งกันหมดแล้วด้วย
กูเย่หมวกว่ะโอ้
ปลา ปลาแช่แข็ง
หมวกโคตรโหดเลย
เอามาแม่งตาย
อะไรเนี่ย มันมาจากไหนเนี่ย เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยโบสถ์เต็มเลยเนี่ย
เนี่ยหนังสือเป็นดิโก้เหี้ยเนี่ยไม่อ่านหรอกอ่านไม่ออก
คน คนละหลังมา
จะมา
โอ้ว้าวตอนนี้ผม
อะไรเนี่ย
ผมรู้สึกกลัวมากเลยนะฮะผมอยู่สูงมาก
<laughs>
บ้านเป็นสิบหลังแล้วมันเข้าหลังเดียวกับกูเลยว่ามันเป็นอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเจอ ปลาไหลไฟฟ้า
ๆโอ้ว้าวตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยโอบมีกังหันน้ำด้วย
มันกองน้ำแดกนั่นเนี่ย
เออเออเออว่ะมันมีมันมีที่กรองน้ำนี่เออมันมีที่กรองน้ำ
อาหารน้ำ อาหารน้ำรอบที่แล้ว
จะโบดโบดเจปืนด้วยวะ
โบวิ
กบฏที่ไหนมีปืนวะ
ไกเอ้ยเฮ้ยจีชินชัน กระโบดกระโบดไอ้เหี้ยเซเว่นเดย์อะ
โอ้ ไอ้เหี้ยโอบ
อืม
โอบโอบพี่เจอไอ้นั่นไอ้ที่ทำชุดอะ ที่ทำที่ที่คลายร้อนอะ โอ้กับขวานโคตรพ่อโคตรแม่โหด
ไหนขอนเดทเปล่า
โหดแค่ไหน
ขวานนี่มันใช้ทั้งทั้งขุดดินได้ทั้งนั้นได้อะ
เฮ้ยเจ้าเพชร เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเพชรสบู่ด้วยว่ะ อะไรอ่ะ Deep before interesting ก็ไม่อ่านขวานไม่ออกครับ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะอดีตสัตว์
เยอะ คืออะไรอ่ะ อ๋อไอ้ที่ไอ้ไอ้
โอ้ว้าว
โอ้โห
โอ้ ฟันโดนไอ้โอมฟันโดนไอ้ปุ๊
กูนึกว่าผี
รู้ว่าไม่เก็บ
เออ
เราเรา
ของ
โอ้
ของกูไป
เหี้ย
ว้าว
ไหนเนี่ยของกูไป
ได้ละ
แต่หน้ากากกูก็นึกว่าผี
ไหนเนี่ย เอาของผมอ่ะ
ได้ได้แล้วน่ะ
ใช้ได้ครั้งเดียว
เนี่ยเหล็กน่ะไม่มีที่ขุดดินเออกูมีนี่หว่า
ไม่มีเฮียอะไรเลยตอนนี้
ของไม่เต็มตัวเลยเฮ้ยอึดอัดว่ะ
มีอานไหม
ขุดไม่ได้วะ
เด็กก็ยังเป็นการอยากได้เตาถ่านมากเลย
ไหนขุด
ตอนเป็นเตาถ่านนะ
โอ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
โอ้ยชิมาไอ้เหี้ย
นี่สไปเดอร์แมน
อีอี
เฮ้ย
ใครมีที่ขุดบ้าง
มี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 
เฮ้ย พี่กองน้ำเต็มเลยพี่บอก
มันคือสถานที่อะไรวะอันนี้คืออะไรเนี่ย iron of เฮียอะไรเนี่ย
มันเปิดโอ้ยเอ้ยคืออะไรอ่ะ
ทองอะไรอ่ะ
พี่ปออยู่ไหนอ่ะ
โออออ ทองว่ะ
เฮียเครื่องกรองน้ำฟูจิโกะเต็มเลยเฮีย
อ๋อนี่มันแร่ฉันได้แบบพี่บอกโอ้แร่เต็มเลยไม่เก็บอ่ะ
ฟูจิโกะเต็มเลย
มันได้พวกนี้เอาไปค้าเป็นชุดได้เหรอ
มันยังมันมันจะ ไม่ไม่มันมันมันหลอมได้เลยมันหลอมได้อันนึงเลย โอ้โหหกสิบสี่อันเก้าหกสิบสี่ก้อนอ่ะ
ขุดทองกันอยู่
อันนี้อยู่ไหนกันนะ
โอ้โห เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
SCP เปล่า
เฮ้ยเหี้ยเวนิโก้เวนิโก้เวนิโก้ เวนิโก้ไอ้บอลเวนิโก้
คืออะไรอ่ะ
เวนิโก้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกล่องเฮียอะไรอ่ะ
ตัวเหี้ยเวนิโก้
มันคืออะไรวะ SCP เหรอ
โอ้กระจอกเกินไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มันคืออะไร SCP เหรอ
ตอบแบบ ไม่มันปีศาจอ่ะโอ้โห
ไหนกันเนี้
โอ้
โอ้ปีศาจ
ย
โห
ปีศาจ
วะ
ไอ้เหี้ยโคตรโลกอ่ะไอ้เหี้ยโคตรโลกอ่ะ
มันคืออะไร เจอปีศาจนี่อ่ะโอ้โหดีวะ
ไม่ใครมีไม่อยากจะได้รับพัดอ่ะ
ขอไปเรื่องกันนึง
นี่กูเจอปีศาจที่เหี้ย
แกน้ำแม่งสกปรก โอ้มืดอ่ะมองไม่เห็นเลยเลย
ให้โอไป ให้ให้โอไปฆ่าปีศาจที่เหี้ย
ได้มามาล่าปีศาจที่เหี้ยมาแล้ว
เฮียมันเกม multiplayer หรือ single player วะเก่าชิบหายเลยเจอประภาคารสามอันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเข้ามาเร็วเดี๋ยวมาช่วยพวกกูเร็ว
โอ้ขอ loot ของก่อน
อันนี้ขุดเดบอไม่มีที่ขุด
เนี่ยไปฆ่าเอ้ยโอ้มึงไปฆ่าสตาร์ด้านไหนยังวะ
ได้ได้เดี๋ยวยังยังยังไม่ตายนะเข้าไปตายหาเลยนะ
มันตีแรงไหมอ่ะ
โอ้เลงไอ้เหี้ยหายครึ่งโหลด
มันชุดอะไรวะชุดเหล็กโอ้โหแล้วกูจะเหลืออะไร อันนี้นี่โอ
เนี่ยมันเผาเลยเอ้ย ใครมีใครมีโควะแต่โคนน่ะ
iron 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 เฮ้ยไอคิวคิวทานทานไม่ทานไหม
ไหนอ่ะ
เฮ้ยมืดมองไม่เห็น
ของใครเนี่ย
จะได้ทำชุดเต็มอ่ะจะได้ทำชุดเต็มอ่ะเอ้าไอ้ทาโอ้มึงโดทานกูโดเหล็กกู
อันนี้ของใครเนี่ย
ผมมีถ่านอยู่สามก้อน
เหล็กเรามีตั้งหกสิบสี่ก้อนกลัวเลยเนี่ย
เออโอเคโอเคโอเค
ของใครเนี่ยอันเนี้ยที่ drop อยู่
ผมบอก
ไปไปไป
ที่ตายไป
ใครมีทานบ้าง
แนวเวน
ผีร้ายผีร้ายนัก
อ่ะไม่ไม่มีที่ขุดดินอ่ะ
แนวเวนดิโก้
แทงร้ายนักไอ้เหี้ยแทงร้ายนักไอ้ผีเหี้ย
อยู่ไหนอ่ะผีอ่ะ
ผีร้ายไอ้เหี้ยซาตานไอ้เหี้ยมึงเจอซาตาน เฮ้ย ตายมันตายแล้วโอ้มันตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ผีผีร้ายตายแล้วผีร้ายตายแล้ว โอ้
ไหนอ่ะ
อู้
diamond diamond
ผี
เต็มเลย
diamond diamond diamond
อู้พี่โป้
ฮะ
อะไรอ่ะ
เห็นอะไรกันบ้างว่ามองไม่เห็นอะไรเลย
เก็บเก็บหมดอ่ะเก็บหมดอ่ะ
อ๋อ เห็นแล้ว
อะไรอะธนูอะไรอะ
เฮ้ยใครรุดใครรุดใครรุด
<laughs>
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เฮ้ยมีเพชรตรงนี้ด้วยอ่ะเพชรเพชร
อะไรอ่ะ มาดีนักล่าปีศาจไอ้สัตว์นักล่าปีศาจ
มันมีเพชรด้วยอ่ะมันขุดไม่ได้อ่ะเอาไงอ่ะ
เอาเพชรมา
เฮ้ยหิวของเหี้ยกันทั้งหลายเนี่ย
เอาเพชรมา
มันขุดไม่ได้อ่ะ
โยนไม่ได้มันโยนไม่ได้
ขุดได้เนี่ย พอใช้ปกติอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เอาเพชรมา
เนี่ยไปเต็มเลยเนี่ย
ผมไม่ได้เอาไป
อีคิวอี
โอ้ยเอ้ยมันมันโดน
มัน drop เข้าตัวบาบูมอยู่นะ
เพชรไอ้ที่อยากได้เพชรแต่กูไม่มีที่ขุด ใครก็ได้ทำขอเพชรหน่อยไอ้ยขอขอกิ่งไม้หน่อยได้ไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ใครพกมาบ้าง
เฮ้ยโจรเลย
ใครพกมาบ้างกิ่งไม้อ่ะ
กิ่งไม้เหรอไม่มีอ่ะมีแต่ธนู
เดี๋ยวนะ อะไรอะไรอะไรไม่ได้ขโมย เฮ้ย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 มีเนื้ออยู่มันก่อนอยู่มันก่อน
เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อนี่ไงอีคิวอีคิวจำในคลิปได้ไหมอีคิวเนี่ย
อยู่มันก่อน
ที่มันบอกเป็นอะไรเหวอะไรนั่นน่ะ จำได้ไหม
อะไร
ที่แบบตรงเข้าไปแล้วแบบ อะไรสักอย่างอ่ะ
โอ้สัตว์
เนี่ยเนี่ยที่มัน
ฉลาม
เนื้อเนื้อเนื้อ
เดี๋ยว
มันคืออะไร
โอ้ย
โอ้ยเจ็บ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 ตี
โอ้ยแมงปออุ้ย แมงอะไรเนี่ย
นี่ไงเหนือ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ที่มันมีถ้ำด้านล่างอ่ะเหนือ
ฮะ
เฮ้ยไปไป
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อะไร
บัว
ตรงเนี้ย
อ่ะ
โอ้นี่ไงไปดิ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 เดี๋ยวมาไปเดี๋ยวมา
มันมีมันมี set home ไหมเนี่ยขี้เกียจ กลับ
น้ำหมดอ่ะน้ำหมดอ่ะขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยบุ้มอบอบอบขอน้ำหน่อย
วิ่งกลับมาที่เดิม
นี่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 รวบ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 
ดูแดกไงวะ
เอ้ยขอบ้างขอบ้าง
แดกไงอ่ะ
ขวา กดอยู่บนพื้นกัน
ถ้ำไหน
มาขอบมาก
ยังยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ยลุงพีเจอเพชร
ไปไป
ถ้ำด้าน
โหทำ
โอเย
ล่างอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช่เปล่าวะ
โอยู
เฮ้ยไอตัวอะไรอ่ะ
น้ำสะอาด
ตายตัวนึงไอ้เหี้ย
ไหน
ตัวอะไรอ่ะ
น่าน้ำสะอาดด้านล่าง
ตัวอะไรอ่ะ อ๋อต้องรอตอนรอตอนคืนเอ้ยรอตีมันตอนคืน
เฮ้ย เฮ้ย Head to clean water มีปลาด้วยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ปลา
ไหนว่าถ้ำอ่ะไม่เห็นมีถ้ำเลยเหมือนในคลิปอ่ะถ้ามันในคลิปมีถ้ำวะ
นี่นี่
มีน้ำสะอาดใช่ไหม
เนี่ยต้องเพลงนี้แค่แม่งค่อยเร้าใจหน่อย
น้ำสะอาด น้ำตาสิง แล้วโอบหายไปไหนวะ
เฮ้ยไม่ทำเป็นตอนคืนอ่ะ
น้ำตะชู
เปลี่ยนเส้นเวลาตอนคืนเนี่ยอย่าฆ่าเหี้ยดีแล้วอ่ะ
มันคืออะไร แต่ที่มันบินบินอยู่อะนะ
มาใหม่ตัวเนี้ย ไอ้กระโหลกเนี่ย
ที่จากจากหนาวหนาวนี่เริ่มร้อนแล้วอ่ะ
อบมัน
มาหยิบไฟมาทำไม
น้ำสะอาดทั้งนั้นเลยดิ
เฮ้ยไอ้ม้ากระดูกนี่คืออะไรอ่ะ
น้ำสะอาดมันกินแล้วหาย
เฮ้ยดูน้ำสะอาดทั้งนั้นเลยดิ
น้ำสะอาดกินแล้วหายนะ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ม้ากระดูกนั่นมันเป็นของอันนั้นไม่ใช่เหรอสัตว์เลี้ยงไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฆ่าได้ฆ่าได้เราตอนคืน เอาอะเอามือเราอะ
พี่ปอหายไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยอยู่ด้านล่างแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวเบลอเลยตัวเบลอเลยตัวเบลอเลยมาดิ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 ลบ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 
อุ้ยไฟไฟ
นาทีผมเองไอ้ผมเอง นาทีกูเองนาทีอุ้ยอู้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 
ดู ทำอะไร อู้อู้อู้
ขอขอจัดการให้ โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เออ อย่าลามมาถึงนี่
เอาถุงร้อนมา
นะผมใส่เสื้อเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้าอู้อู้อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตัว
เฮ้ยไม่
เอ
อะไรอ่ะ
หน้ากากหน้ากากไม่หน้ากาก
อ
ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
ไม่หน้ากาก เฮ้ยหัวกะโหลกมันอ่ะ
เกม
อุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยกูไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยลงมาลงมาลงมา
ดูหน่อย
ลงมาเลยลงมา
เนี่ยไอตัวถือเคียวนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยลงมาเลย
เอ้ยรอด้วย
ของเต็มตัว
เฮ้ยไอเหี้ยตัวเคียวน่ะ
อู้มันขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้
ปีศาจอีกาเปล่า
ยูขึ้นไม่ได้
หน้าหน้ามันเหมือนอีกา น่าจะหุ่นไล่กาที่เป็นอีกา
เฮ้ยมีโอเอซิส
แล้วอีกาเนี่ย
มีนี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยขวานขวานกูหาย
บูมบูมขึ้นมานี่บอลบูมบูม
ขวานหายขวานหาย
ไหนอ่ะ
บูมบนหัวบนหัว นี่นี่นี่
หัวไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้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 หลังหลังหลัง
ไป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 
ดังอ่ะอ๋อ
ดูนี่ดูนี่ตรงนี้ตรงนี้
มันจะขึ้นยังไงอ่ะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
อู้อู้ พูดแรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียล่อกูมาอีกใจเย็น
มัน drop มัน drop หน้ากากเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีแรงมันตีแรง
มันยังมีไฟอยู่เลยอ่ะ
เราไม่รู้อ่ะเฮ้ยมัน drop หน้ากากโหหน้ากากทำได้แค่เทียนตะเกียงไอ้เหี้ย ห่วย
บูมบูมข้างมึงข้างมึง
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้มันฟาด
โอ้ง่ายจัดอะครับ แบ็กฟีเทอร์
ตีตั้งนานเหมือนมีดอกควยเลย ราคาทำอื่นกันนะ